ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคลยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ พระชนมายุ 85 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายวีระเมืองช้าง ผู้อำนวยการสำนักงานศึกษาธิการภาค 3 พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้าง ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขออัญเชิญอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล และอานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดช่วยอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง เจริญไพบูลย์ในสิริราชมเหสวรรค์สมบัติ ขอจงทรงสถิตมั่นเป็นพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั่วล่าตลอดกาลนาน พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติสืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นนักพัฒนาคู่ฟ้าไทย พระทรงเป็นน้อมนำธรรมชาติ พระเปลืองปราดชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ไทยครองใจไทยทุกดวงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ